สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องนะครับมื้อนี้แอดกสิมานำเสนอตัวเลขแนวทางก็เป็นตัวเลขคำนวณครับพ่อพี่น้อง FC ทุกท่านครับกะ เฮากลับมาเบิ่งไปพร้อมกันหลังจากที่แอดนำเสนอ แนวทางนะครับช่วงนี้ช่วงโควิดนะครับออกไปไสบ่ได้ก็เฮ็ด มีหลายท่านหลายคนครูบาอาจารย์เพิ่นก็ โทรมาบอกสูตรตัวเลข สูตรตัวเลขคำนวณนะครับก็พยายามสินำเสนอแต่ว่าก่อนอื่นก็ต้องเอามาวิเคราะห์ซะก่อนว่าสมควรสินำเสนอสู่สายหูสายตาพ่อพี่น้อง FC บ่ ที่เข้ามา ทางช่องนะครับบ่ว่าสิเป็นช่อง มาดบ่บ่ว่าสิเป็นช่องบุญพาโชคบ่บุญพารวยบ่
ครับ
บ่ว่าสิเป็นใจบุญพาโชคบ่เนาะครับหลายท่านหลายคน ที่เข้ามาติดตาม ก็สิได้รับรู้ถึงตัวเลขแนวทางตัวเลขคำนวณหมายถึงว่า ทางช่องมีกระสอนน้ำนี่แหละครับว่าง่ายๆพ่อพี่น้องก็แจกสูตรเนาะให้เอาไปลองเฮ็ดกันเบิ่งสูตรนี้ที่ถือ 100% บ่สามารถสิฟันธงได้ 100% มันมีถือมีผิดมีเข้ามีออกสำหรับตัวเลข มันบ่แน่นอนดอกครับพ่อพี่น้องครับเพราะฉะนั้นก็พ่อพี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทางช่องก็นำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นเด้อครับ ก็สิมีการเฮ็ดย้อนหลังให้กันเบิ่งครับ ผมสิขออนุญาตเฮ็ดย้อนหลังให้พ่อพี่น้อง FC ได้รับรู้ถึงว่ามันเริ่มเข้ามาแต่งวดใดนะครับแล้วงวดต่อไปสิเข้าบ่สาเหตุจังใดนะครับเป็นหยังแอดคือนำเสนอตัวเลขชุดนี้เนื่องจากว่าตัวเลขชุดก่อนแอดนำเสนอไปเนี่ย ตัวเลข23มันผิดเด้ครับ มันมาผิดงวด23แต่ว่าสูตรนี้23ไม่ผิดครับ สูตรของครูบาอาจารย์สูตรนี้บ่ผิดเพิ่นก็เลยบอกว่าแอดเอาไปตั้งชื่อโลดเด้อมักสูตรใด มักชื่อว่าสูตรใดผมก็เลยมา ตั้งสูตรว่าสูตรโควิด-19 เด้อพ่อพี่น้องเด้อเพราะว่ายุคโควิดออกไปไสบ่ได้ก็เลยตั้งชื่อโควิด-19 คเทียพ่อพี่น้องมีโอกาสได้โชคได้ชัยก็เพราะโอกาสได้เงินนั่นเอาไปต่อปากต่อท้องนะครับต่อความอยากความหิวให้พ่อพี่น้องหลายท่านหลายคนที่กำลัง เอาง่ายๆว่ากักตัวอยู่ในบ้านวันต่อไปออกไปไสบ่ได้ออกจากเฮียนกะย่านโรคโควิดวันต่อ มื้อนี้ก็เลยมีโอกาสมานำเสนอตัวเลขแนวทางชุดนี้ก็ลองเบิ่งไปพร้อมๆกันครับถืกผิดอย่าว่ากัน นะครับเพราะว่าตัวเลขนะมันก็มีถืกมีผิด แอดเองนะ คันมั่นใจ เฮือว่าคัน เว้าซื่อต่อคันเฮ็ดถืกดูปานนี้แอดรวยแล้วครับพ่อพี่น้อง สาเหตุที่บ่เป็นหยังค่อยบ่รวยติ ก็โอ้มันสิถืกบ่เนาะ เลขออกมาปุ๊บโอ้ยถืออีหลีเสียดายเด้เพิ่นว่างวดรุ่นมามันออกแล้วงวดก่อนงวดนี้มันสิถืออีกอยู่บ่นอมันสิกล้าถืออยู่บ่ ออกมาถืออีกแล้วโอ้ยน่าสิเสียเพิ่นนะว่าซั่นงวดที่3ก็เรื่องมายอมอ่ะลองยอมเบิ่งจักหน่อยลองซื้อเบิ่งจักหน่อยก็น่าคาเทียมันถือ ซื้อก็บ่กล้าซื้อหลายเด้บัดนี้เป็นจังซั่นเกิดการบ่เชื่อมั่นในสูตรตัวเลขเจ้าของเพราะฉะนั้นก็เลยว่าขนาดผู้เฮ็ดเนี่ยก็ยังเกิดความบ่เชื่อมั่นเลยพ่อพี่น้องก็อย่าไปเชื่อหลายสูตรเลขมันบ่ถูก 100% ครับพ่อพี่น้องที่เคยถูกมาน่ะซาเพิ่นมันซาดีบัดมาถูกบัดตัวสิเอาซะแท้มันบ่ถูกจังซั่นครับฮะจังได๋คันชอบสูตรเลขนะครับก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับให้ว่าช่วงนี้นะครับแอดก็สิพยายามสิเฮ็ดสูตรเลขมาฝากตอนพ่อพี่น้อง พ่อพี่น้องก็ลองติดตามเบิ่ง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้กดกระดิ่งไว้เพื่อสิบ่ได้พลาดจากคลิปเด็ดๆจากทางช่องคันมีการผิดพลาดจังใดคือบ่เข้าใจในส่วนใดนะครับโทรมานะครับสำหรับสูตรโควิด-19 โทรมาทาง 0883109423 โทรมาหาแอดก็สิให้คำตอบได้ว่าจะ เฮ็ดจังใดนะครับสำหรับสูตรเลขแต่ว่ามีอีกมากมายกว่า30สูตรนะครับที่กำลังสิมาวิเคราะห์ ตรวจสอบสังกรวิเคราะห์ว่ามีความเปลี่ยนไปได้จังใดก็สินำเสนอสู่สายหูสายตาพ่อพี่น้อง FC ในการต่อไปเนาะพ่อพี่น้องอ่ะเฮาก็สิมาเริ่มเมื่อนี้ก็สิขออนุญาตเว้าหลายในจักหน่อยเพราะว่ามันบ่ได้ไปไสเด้ก็มาเว้าเรื่องเลขเฮาก็เว้าเรื่องหลายนี่แหละเว้าหลายนี่แหละ ก็สิมาเริ่มจากงวด45นะครับ เริ่มจากงวด45เพราะว่ามันเข้ามาจากงวด45เด้ อ้าว4 5นะครับ อ่ะงวด45เริ่มจากงวด45โดยตั้ง4แล้วก็ตั้ง5แล้วก็ใส่กำลังวันคล้ายกันมากครับกับสูตรที่ อันนั้นอ่ะกับสูตรที่ผมเฮ็ดผ่านไป แต่ว่ากำลังวันของอาจารย์นี่เพิ่นได้มาจังใดเนี่ย ผมก็บ่ทราบนะครับผม บ่สามารถที่ไปล่วงรู้เพิ่นก็บ่เปิดเผยเคล็ดลับกำลังวันออกมาแต่ว่าเพิ่นเปิดเผยตัวเลขกำลังวันให้อยู่แต่ว่าเพิ่นบอกว่า เมื่อมีการผิดพลาดนะครับตัวเลขมีการผิดพลาดถึง 2-3 งวดเนี่ยกำลังวันจะถูก คำนวณขึ้นมาใหม่นะครับกำลังวันเพิ่นสิคำนวณขึ้นมาใหม่เพื่อสิให้ไปสอดคล้องให้มันไปถือกัน กับเลขที่เขาเจ้าออกงวดต่องวดไปนะครับการสิใส่กำลังวันเก่าก็บ่ถือจักเที่ยวันต่อไปอ่ะ กำลังวัน4คือหยังจารย์สามารถ
460
4นี่คือ60เนาะ
ครับ60
4คือ60ครับ5คืออะไร
5 57ครับ
5คือ57
57
คือ57ผู้ช่วยก็คือจารย์สามารถนะครับอยู่ด้วยกันตลอด
ครับ
7กับ0เป็นเท่าไหร่
เป็น7
เป็น7นะครับ6กับ5
เป็น11
เป็น11ใส่1เลขงวดต่อไปออกอะไรจันสามารถ งวดต่อไปเลขออก17ครับท่านครับ
ออก17
งวดต่อไปเลขออก17อ้าวออก17อ้าวถือ1งวดแล้วเด้อพี่น้องเด้อ นี่งวดหนึ่งนี่ถือแล้วนี่เลขกว่าไปออก17นะครับ พ่อแม่พี่น้องก็ไปดูย้อนหลังดูได้นะครับว่าแอดทำถูกต้องไหมเลขงวดที่ผ่านมามันถูกต้องจริงไหมบ่แม่นว่าแอดสิมาอุปโลกว่าออกตัวนั้นตัวนี้บ่แม่นแอดไปเบิ่งย้อนหลังแล้วว่ามันถือจริงก็ค่อยเอามานำเสนอพ่อพี่น้องเนาะ เอางวดต่อไปก็มาตั้งเหมือนเดิมครับตั้ง1ไว้บนนะครับตั้ง7ไว้ล่างนะครับ แล้วก็กำลัง1คืออะไรครับกำลังวัน
59
59บ่
ครับ591
59 7คืออะไรครับ
7 70
7คือ70นะครับ
70
7คือ70 9กับ0ได้9ครับ5กับ7เป็น12บ่
12
ใส่2ครับ เลขงวดต่อไปออกอะไรจารย์สามารถ ออก12ไหม ออก29ไหม
ครับ29
ออกงวดต่อไปออก29ครับถูกต้องนะครับถูกมา2งวดแล้วนะฮะ
ครับ ครับ
29นะครับ นี่งวดต่อไปออก29โดยเราก็มาตั้ง2เหมือนเดิมครับ ตั้ง9เหมือนเดิมนะครับเอาตัวเลขออกนะมาตั้ง
ครับ
เอาตัวเลขออกนะมาตั้งแล้วก็มาบวกด้วยกำลังวันครับ บ่มีหารครับบ่มีลบพร้อมมีแต่บวกอย่างเดียว
กำลัง
กำลังวัน 2คือ
วัน 2 37นะครับ
2คือ37ครับ
37 9คือ43
9คือ43
ครับ
9คือ43นะครับ บวกกันลงมา
เป็น0 7กับ3เป็น0
7กับ3ได้0ครับ
ครับ
4กับ3
4กับ3เป็น7
เป็น7เลขงวดต่อไปออกอะไรครับ
ต่อไปออก69
ฮะ
69
ออก70ตัว
อ๋อ70ครับข้าม
เลขออก 70ครับ
ครับ
เลขออก 70 ครับผม
ครับ70 นะครับ ขอโทษครับ
งวดต่อไปเลขออก70ถูกต้องนะครับถูกกี่งวดแล้ว
ครับ
ถูก1 2 3 3งวดแล้วครับ
ครับผม
ถูก3งวดแล้วงวดต่อไปเด้อพ่อพี่น้องเด้อไปเด้อ งวดต่อไปก็สิเฮ็ดให้เบิ่งต่อไปจนกว่าสิฮอดงวดวันที่1กันยายนพุ่นละ
ครับ
เอามา งวดต่อไปออก70ครับ
ครับ70
ออก70ทำต่อไปเรื่อยๆครับมันจะมีผิดไหมแต่มันเคยผิดมาแล้วหลายงวดแต่มันเพิ่งมาเข้าชุดนี้เอง70ก็ตั้งด้วยเกียรติครับ ตั้งด้วย0ครับ กำลังวัน7ครับ
กำลังวัน7 70ครับ
กำลังวัน7เดี๋ยวผมจะย้อนให้ดูนะครับว่าผมใช้กำลังวันเหมือนเดิมไหม กำลังวัน7นะครับ70นะครับกำลังวัน7คือ70เหมือนเดิม
ครับ
กำลังวัน7คือ70เหมือนเดิมนะครับ กล้องนี่ก็ เดี๋ยวนะ นี่ครับโอเคกำลังวัน7คือ70เหมือนเดิมนะครับ กำลังวัน7คือ70นะครับ เบิ่งเด้อพ่อพี่น้องเด้อกำลังวัน7เป็นหยังเฮาก็มาเบิ่งคือกันกำลังวัน7คือ70นะฮะ ใบนี้ผมก็เขียน70นะฮะเหมือนกัน
ครับ
กำลังวัน0คืออะไรครับ
กำลังวัน0 9 9
กำลังวัน0คือ99ครับ
ครับ
99เนาะ
9 9
9กับ0ได้9
ครับ
7กับ9เป็น
16
16ใส่6ครับเลขออกงวดต่อไปออกอะไรอาจารย์สามารถ
69ครับ
ออก69นะครับออก69เต็มๆนะฮะงวดนี้ฮะ
69
69ครับงวดนี้ออก69เนาะ
ครับ
เราก็ตั้ง69ครับ69กำลังวัน6คืออะไรอาจารย์สามารถ
กำลังวัน680
กำลังวัน6คือ80เรามาดูซิ
ครับ
กำลังวัน 6นะครับ
80 นะครับ
กำลังวัน6คือ80
80
80
กำลังวัน943
กำลังวัน9คือ43นะครับ
ครับ
43เรามาดูว่ากำลังวันตรงกันไหม กำลังวัน9คือ43ตรงกันนะฮะ นะครับตรงกันนะครับ เพราะว่าเราจะดูว่ากำลังวันเราไม่ได้เปลี่ยนนะฮะเราไม่ได้บวกขึ้นมาเอง นะฮะกำลังวันผมยังตั้งตัวเดิมอยู่ อันนี้คืออะไรครับได้3เนาะ8กับ2 4คืออะไร
เป็น12ครับ
12ได้2ครับงวดต่อไปออกอะไรอาจารย์สามารถ
งวดต่อไป
ออก23
ครับ23ครับ
ออก23ครับ FC ครับออก23คืองวดที่ผ่านมานี่นะฮะออก 23 ออก23ตรงนะฮะ
ครับ 23
สูตรที่ผมลงไปก่อน23ผิดนะครับงวดนี้ผิดนะแต่สูตรนี้ตรงนะฮะ นี่ครับสูตรนี้ตรงนะครับ สูตรนี้ได้เราก็จะไปดูงวดต่อไปนะครับ ดูงวดต่อไปนะ FC นะ งวดต่อไปที่เราจะดูเนี่ย เราก็จะมาดูว่างวด1กันยาเนี่ยเราก็ต้องใช้2กับ3ตั้ง
ครับ
ใช้2กับ3ตั้งนะครับเพื่อหาผลลัพธ์1กันยายน2564นะครับ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเลขมันก็มีถูกมีผิดมันไม่ถูกตลอดนะฮะ5ครับ 3คืออะไรเอ่ย
3คือ35ครับ
3คือ35นะครับ
ครับ
2คือ
2 3 7
2คือ37ครับ2คือ37นะฮะเดี๋ยวเราจะย้อนไปดูอีกใบหนึ่งนะฮะ กำลังวัน2คือ37นะครับ กำลังวัน2คือ37นะฮะ
ครับ
โอเคนะครับตรงกันนะฮะตรงเป้าหมายนะครับ ตรงกันเพราะว่า เราตรวจสอบด้วยนะครับว่ามันตรงกันไหม ทีนี้เราจะหาตัวเด่น เราจะหาตัวออกนะฮะ7กับ5เป็นเท่าไหร่อาจารย์สามารถ
7กับ5เป็น12
เป็น12มันสิมาอีกบ่2งวดนี้ก็ได้
ครับ
3กับ3เป็น6นะครับ ผลลัพธ์ได้62ครับ FC ครับ
ได้62นะครับ
ผลลัพธ์ได้62ผมขยับซะหน่อยกัน ผลลัพธ์ได้62นะครับ ผลลัพธ์ได้62สูตรขอสรุปนะฮะ สูตรโควิด -19 นะครับ สูตรโควิด -19 ที่ทำออกมาได้นะครับงวดวันที่1กันยายน2564นะครับ ได้เลขผลลัพธ์ออกมาคือ62นะครับซึ่งอาจจะเป็นบนก็ได้อาจจะเป็นล่างก็ได้นะฮะ อาจจะเป็นบนก็ได้อาจจะเป็นล่างก็ได้ขออนุญาตเว้าไทยนะครับเด้อ1กันยายนเนาะ
64
64นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับจากการบวกกันโดย เลขมันออก23นะ
ครับ
23เลขที่ออกนะครับ เราก็เอา2กับ3มาใส่กำลังวันจะได้ผลลัพธ์ของงวดนี้นะครับ
ครับ
กำลังวัน2คือ 37
37 37
37ครับกำลังวัน3คือ
35
35ครับ เลขที่บวกออกมาตัวนี้บวกกันก็ได้
12ได้2
2 ตัวนี้ได้6 ครับ
ครับ ได้ 6ครับ
นี่ครับเลขที่ออกมานะครับงวดนี้นะฮะ ก็ได้62เต็มๆนะครับ62นะครับก็ลองดูนะครับไปลุ้นดูไปหยิบลอตเตอรี่ดูสักใบ2ใบเผื่อจะมีโชคมีชัยนะครับ อันนี้คือเราสรุปให้นะครับถ้า คันมากคันชอบจังไดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อพี่น้องครับเฮาสิมีตัวเลข วิเคราะห์ตัวเลขคำนวณนี่มานำเสนอกัน อีกมากกว่า30สูตรนะครับที่นำเสนอไปเรื่อยๆโดยการเฮามาวิเคราะห์ว่าเลขสูตรใดเข้าเลขสูตรใดบ่เข้า สูตรใดเคยเข้าจังหวัดสูตรใดเคยเข้าจังหวัดจังสีเฮาก็สิมานำเสนอกันไปนะครับซึ่งพ่อพี่น้องครูบาอาจารย์เพิ่นส่งมาให้นะครับเลขกำลังวันจังไดเพิ่นส่งมาให้เฮาก็นำเสนอไปตามนั้น นะครับอ่ะจังไดก็ขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามรับชมครับคลิปหน้าเฮาก็สินำเสนอจังซี่เฮาก็สิมาติดตามเลข3ตัวนะครับ อาจจะเป็นเย็นนี้อาจจะเป็นพรุ่งนี้ นะครับมีสูตรเด็ดส่งมาอีกแล้วสูตรนี้เด็ดมากนะครับต้องบอกว่าสูตรนี้เด็ดมากเราติดตามไว้เข้ามาดูแล้วก็กดติดตามไว้สำหรับบางท่านบางคนที่กดติดตามไม่เป็นเนาะผมจะขอแจ้งกันกดติดตามซะหน่อยว่าลักษณะการติดตามเนี่ย ดูคลิปบุญพาโชคหรือว่าดูคลิปทางช่องไหนก็แล้วแต่เนี่ยเนาะ ข้างล่างใต้คลิปเนี่ยมันจะมีคำว่าติดตามอยู่ให้สังเกตคำว่าติดตามเป็นสีแดงหรือเป็นสีเทาถ้าเป็นสีแดงคือว่าเรายังไม่ติดตามให้ไปติ๊กทีหนึ่งให้มันเป็นสีเทาแล้วมันจะติดตามตลอดครับมันจะติดตามเรื่อยๆไป จนกว่าเราจะไปติ๊กครั้งที่สองให้มันกลายเป็นสีแดงคือเลิกติดตามนะครับถ้าเราติ๊กอีกรอบหนึ่งมันก็จะเป็นติดตามถ้ามันเป็นสีเทาคือติดตามแล้วนะฮะ เวลาผมลงคลิปมันจะเด้งบึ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 ้งขึ้นมาตลอดเพราะฉะนั้นก็ ติดตามไว้ด้วยนะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดจาก คลิปเด็ดๆนะครับตัวเลขดีๆจากทางช่องถ้าไม่เข้าใจในส่วนไหนนะครับเบอร์โทรด้านบนนะครับสูตรโควิด19 0883109423 นะครับ เลขนี้นะฮะถ้าถูก นะครับให้ FC ได้โชคได้ชัยถ้า FC ได้โชคได้ชัยก็เงินส่วนนี้ที่ได้โชคได้ชัยจากส่วนนี้ก็เอาไปต่อปากต่อท้องต่อความอยากความหิวของ FC ทุกท่านหรืออยากทำบุญก็ทำบุญตามวัดวาอารามที่อยู่ใกล้ท่านนะครับ ที่อยู่ใกล้ท่านนั่นแหละการทำบุญทำกุศลก็ดีเนาะ ไอ้นี่ ตัวเลขชุดนี้เนี่ยคือ FC มีหน้าที่นำเสนออยากให้ FC อยากให้ FC ทุกท่านเนี่ยได้มีโชคมีชัย มีโอกาสมีโชคมีชัยกัน แค่นั้นเองนะครับขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ